สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเคลียร์ใจนักร้องสาวยุติดราม่าหลังยอมเป็นลูกอกตัญญูไม่ใช้หนี้ให้แม่ก่อนหน้านี้ธัญญาอาสยามหรือธัญญาดาราภัทรวินันท์ได้มีการออกมาประกาศว่ายอมให้ทุกคนว่าเป็นลูกอกตัญญูห้ามใครให้คุณแม่ยืมเงินอีกจะไม่ขอรับผิดชอบใดๆและเธอทำแบบนี้เพราะตัวเธอเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแก้ไขปัญหาได้อย่างไรล่าสุดธัญญาได้ควงคุณแม่ออกมาเปิดใจครั้งแรกโดยแม่พูดถึงเรื่องดังกล่าวว่าก่อนอื่นคุณแม่ต้องขอโทษสื่อแฟนคลับคือจริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรแม่ไม่คิดว่ามันจะเป็นข่าวเราไม่เคยมีปัญหาเลยแต่ครั้งนี้งอนหนักจริงๆแต่ไม่ได้โกรธแค่รอให้ลูกมาง้อแค่นั้นตอนนี้ก็โอเคหายงอนแล้วมันทำให้เกิดความทุกข์ใจคิดถึงลูกมากอยากกอดอยากหอมเขาจะอยู่ยังไงส่วนธัญญาเผยว่าได้เคลียร์ใจกันแล้วจะเป็นเรื่องอะไรขอให้เป็นเรื่องของเราสองคนแม่ลูกดีกว่าเพราะทุกอย่างธัญญาได้พูดไปก่อนหน้านี้แล้วเราถอยออกมาคนละก้าวประมาณหนึ่งอาทิตย์และอยู่ในที่ที่สบายใจแต่ก็ติดต่อหากันอยู่วันนี้ก็ได้มาปรับความเข้าใจกันแล้วก็คิดถึงแม่เพราะเราไม่เคยห่างกันเดี๋ยวต้องคุยกันหาตรงกลางระหว่างกันคุยกันด้วยเหตุและผลและต้องไม่จากกันไปไหนอีกแล้วส่วนข้อความนั้นอยากให้จบเท่านั้นเลยอยากแก้ปัญหาให้ตรงจุดท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ